สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม Ghost WarZ กันอีกแล้วผมวันนี้เราอยู่กันในเกม HOI4 กับอิตาลี reclaim กรุงโรมเราจะมาต่อกันใน part ที่ 6 7 8 part ที่ 7 มั้งนะครับผมก็ตามที่คลิปเลยกันโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยอย่างรวดเร็วนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาโอเคอย่างแรกกดบุกตรงนี้แล้วก็กดบุกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ไป รอโฟกัสเสร็จนะผมแผนของเราง่ายๆตีตุรกีเสร็จผมแล้วก็ เตรียมตัวรบกับเยอรมันนะครับผม แต่ถ้าสัมพันธมิตรมาเข้าร่วมก็อีกเรื่องหนึ่งมันน่าจะเข้าร่วมแหละก็ถ้ามันเข้าร่วมก็ วอกับมันเลยครับผม งั้นก่อนที่มันจะเข้าร่วมผมขอสร้างท่าเรือก่อนแล้วกัน โอเค 4-5 ท่าไปเลย4ท่าพอ จากนั้นผมก็จะเริ่มสร้าง division ปั๊มทหารนะผมมา1กอง นะครับผมโอเคเสร็จแล้วก็จะปั๊มทีละ24นะ มา4ก่อน เอามา4ก่อนเกณฑ์ที่ปารีสโอเค เสร็จเรียบร้อย ปรับตรงนี้ ให้เป็นอย่างนี้นะผมหน่วยภูเขาโหดๆหน่อย โอเคเสร็จแล้วก็ดีเฟน เสร็จพอดีเพราะเรายึดกรีกไปแล้วไงโอเคเคมตุรกีเริ่มเลยแล้วก็เราขอตัดคลิปผมเพื่อไปเจอ กันในช่วงที่เราจะตีตุรกีนะผมกับสัมพันธมิตรน่าจะต้องตีด้วยแหละสัมพันธมิตรมันต้องตีมันต้องมาแน่ๆโอเคตัด โอเค hell yeah man พร้อมละต่อไปก็ naval ครับผมงั้นก็ เช็คตรงนี้โอเคช่างหัวมันแล้วก็ war เลยครับผม Let's go just do it จริงด้วยมันมาป้องจริงด้วยครับผม โอเค The Last Airline อันนี้ Last Airline ของแท้ละ ถ้าเราโค่นมาได้เราก็โค่นอย่างอื่นได้เหมือนกันหรอวะ โอเค โอเค จอยเรียบร้อย คอมาบวกเลย let's go อย่างรวดเร็วครับผม ทหารอังกฤษกันตรงพื้นที่ตรงนี้ให้เราแล้ว บุกให้เร็ว
よろしく。
ส่วนนี้ผมจะเอาไป ตรงนี้ให้หมด เอาตรงนี้ออกซะเตรียมตัวยกพลขึ้นบก กองเรือครับผม กองเรือนี้มา แล้วก็ ซับมารีน2แล้วก็นี้อีก2โอเค มาอย่างนี้นะครับผม แค่นี้แล้วกัน convoy โอเคเกรน บุกไปเลย ส่วนตรงนี้เราเป็นเร่ง speed เรือไหมเร่ง speed เรือไม่ดีกว่า ผมเอามา Military Factory ผมสร้าง Military Factory เร็วขึ้นนะ เราต้องการโรงงานทหารมากกว่านี้ ผมจะทำโรงงานทหารแบบ10 10 10ให้แม่งเต็มเลย10 10คูณ5ครับผม10คูณ5ทีละ10คูณ5ให้ครบก่อนจากนั้นก็ค่อย10คูณ10ไปเลย ในเรื่องอาวุธแล้วก็ support equipment กับปืนใหญ่นะ ต้อง10คูณ10ให้หมดให้ได้ แต่ก่อน10คูณ10ให้หมดเราต้องทำ10คูณ5ได้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเครื่องบิน10คูณ5ด้วยนะ เครื่องบินด้วยเราต้อง10คูณ5เราจะเอา fighter มาสู้อย่างเดียวเลย ปั๊ม fighter ออกมาสู้สู้สู้เรื่อยๆ โอเค
絶対忘れないんだ。
ตรงแนวนี้ได้แล้ว จากนั้นก็ บุกโอบตีตรงนี้ไป
何？
แนวนี้จัดใหม่ครับผม ให้ บุกตีตรงนี้ด้วย คลิปนี้ผมอาจจะเล่นเร็วหน่อยนะ มันตี 5แล้ว <laughs> มันจะตี 5แล้วนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมเล่นเร็ว เอาจริงๆ ถ้าคนที่ติดตามผมอาจจะรู้เลยว่าเพราะอะไรทำไมถึงเล่นเร็ว <laughs> ใครรู้คอมเมนต์บอกได้ครับผม เอ้ย เอาเป็นว่าเอาเป็น challenge แล้วกันนะผม ก็คือเอาเป็นการเป็น Q&A คล้ายๆ Q&A เป็นการตอบคำถามให้คนดูได้ลุ้นสนุกกับรายการของเรานะ ก็คือ ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์แล้วก็เดาว่าทำไมผมถึงเล่นเร็วผิดปกติ ทำไมผมถึงดูชำนาญผิดปกติกว่าที่ควรจะเป็น และทำไมผมต้องรีบตัดคลิปรีบบุกรีบบวกนะครับผม ให้คอมเมนต์มาผม ใครตอบได้ก็ได้รับหัวใจไปนะครับ <laughs> เฉพาะคนแรกนะ เฉพาะคนแรกที่ตอบได้ ใครก็แล้วแต่นะ ผมสนแค่คนแรกที่ตอบได้เท่านั้นนะผม รางวัลคือกดหัวใจนะครับผม 1 ติ้งนะผม ไม่ดิ เราจะกดหัวใจด้วยให้กับทุกคนที่มาตอบคำถาม แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ทุกคน ไม่ เราจะตอบคอมเมนต์ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะผม แต่ส่วนใหญ่ไม่ดีกว่า เอาง่าย เราจะตอบคอมเมนต์ถูกต้องให้สำหรับคนที่ตอบคำถามถูกต้องครับผม ส่วนไม่ถูกต้องเราจะไม่ตอบนะครับผม
あまりジロジロ見ないでくださいね。
โอเค ทำนองนั้นนะครับผม
情報確認ですか。
ก็สามารถร่วมสนุกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ได้เลยครับผม ตอนนี้บัตรนาวครับผม
よろしく。ボンジョールノ。
โอเค มาต่อเลย ดันบุกตรงเคมตุรกี ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนของ gameplay นะ ผมไม่ตัดแล้วกัน อย่าเพิ่งตัดดีกว่า ค่อยตัดตอนยกพลขึ้นบกอ่ะ
情報確認ですか。
70 วัน แต่อาจจะไม่ต้องตัดก็ได้นะ เพราะเราจะได้จบไปพร้อมๆกันเลยไง ส่วนตรงนี้เราเสียให้มันยัง ก็พอเสียอยู่แหละ เสกหนึ่งเด้
絶対忘れないんだから。
โอเค ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค นี่อย่างนี้ไปเลย นี่ มันมีป้อมยังมันก็มีป้อมแล้วนี่หว่า ตรงนี้ก็มีป้อมพึ่งดวงอย่างเดียวนะตอนนี้พึ่งดวงหวังว่าจะไม่มี
情報確認ですか？
หวังแค่ว่าทหารมันจะมาไม่ทัน เดี๋ยวนะเราไม่ได้คลองกิจใช่ไหมโอ้เยี่ยแมน คลองกิจมาด้วยครับผม ลืมคอตายได้เหี้ย จะทันไหมวะ นาว่าวอลแฟร์เริ่มแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งมามึงเก็บไปใช้เองเหอะ
あまりジロジロ見ないでくださいね。
82 83แตกรวดเร็ว ทันใจครับผม ผมไม่รู้วิธีเพิ่ม speed มากกว่า12กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่ะ <laughs> Support Equipment มันไม่ลด speed ไง รถก็ลดยานจนหมดแล้วนะ ช่างหัวมันเถอะไม่มีปัญหาอะไรมั้งเพราะมันก็เร็วแล้วนะผมว่า
あまりジロジロ見ないでくださいね。
แม่งเลยเนี่ยเมืองเนี่ย ยึดเลยเรียบร้อย
あまりジロジロ見ないでくださいね。
เสร็จครับผมเมืองหลวงแตกหรือเมืองไหนอ๋อคอนย่าแตกพอดีด้วย very good very good แตกพอดีอย่างนี้แหละระเบิดให้หมดเลย อัพ อะไรดี อัพโค้ดและ support ดีกว่า โอเค อีก70 วันเอ้ยลืม ตัวคีแตกครับผม นี่ผมจะอัพยกพลขึ้นบก โอเคตรงนี้แตกหมดแล้วนะ
あまりジロジロ見ないでくださいね。
เดี๋ยวผมจะ
情報確認ですか？
ให้มันไปจัดเนี่ยตรงนี้ เอาไม่ได้เหรออ๋อต้องไอ้นี่ก็ได้
あまりジロジロ見ないでくださいね。
โอเคเกณฑ์
戦闘配備につきました。
เฮ้ย ว่าแล้ว
ボンジョールノ。絶対忘れないんだから。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
あまりジロジロ見ないでくださいね。戦闘配備につきました。ボンジョールノ。
เดินทับไปเลยเราเลยแล้ว
戦闘配備につきました。何？
หยุดเดไป ไม่ลดเวลาโอเคดี อ๋อมันน่าจะคุ้มกันคอนวอยเราให้อะเมื่อกี้ อ้าว support เดี๋ยวพี่ เกือบแล้วสัตว์ เป็นรูปเรือน้ำครับผม แล้วก็ตั้งให้มัน ให้มันเหมือนกันนะ โอเค ครบเหมือนกันแล้ว จากนั้นก็ ลงการก่อสร้างรวดเร็วนะครับผม อ๋อแล้วก็ลืมอีกอย่างแต่งเครื่องบินนะผมจะแต่งเครื่องบิน รุ่นนี้ก่อน แต่งประมาณนี้นะครับผมพอเพิ่มค่าความคงทนโอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้น แล้วก็ผลิตรุ่นใหม่ไปเลย <laughs> แค่ดีแบบนี้ดีคงทนเยอะแบบคงทน 88% นะครับผม ใช้อัตราการผลิต 26.00 เราสนแค่ความคงทนอ่ะเครื่องบินยิ่งทนยิ่งดีครับผม 88% เร็วยิงแรงแล้วก็ไอ้นี่ น้ำมันเยอะมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะลืมเช็คแป๊บ ยากไกลขึ้น ยานเกาะได้แล้วแต่ยัง 70 วันใกล้ถึงแล้ว กูของเดียวกูกราบละสาธุอย่าให้แม่งมีทหารมันมาลาดมันมาคุ้มกันทันเฮ้ยเหี้ย โอเคยกพลขึ้นบกได้แล้วครับผม
情報確認ですか？
โอเคเกณฑ์ทหาร
絶対忘れないんだ。
Perfect วันพอดี vertical เพิ่ม ก็นี้มา
撃て！
โอเค วิจัย เอา airborne หรือ fighter airborne แล้วกัน โอเคเจอเลยค่าศึกแล้ว ผมเปิดเพลงครับ อ้าวปิดอยู่เหรอตายละ ยกเสร็จผมจะ สร้างท่าเรือรอเลย กันเหนียวไว้ก่อน ขั้นต่ำอย่างต้องมี1ไม่ดี1ตั้ง2 2 2 3ขึ้นประมาณ4นะ จะได้แบกรับน้ำหนักพอโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อย่ามาทันอย่ามาทันเร็วกว่านี้ทหารเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ได้ไหมเร็วกว่านี้
何？ボンジョールノ。
เอ้ยได้ว่ะ
情報確認ですか？
โอเค victory ครับผม yeah boy oh hell yeah boy
情報確認ですか？
alright man let's move out เขา missile in arm แล้วเย็ดไม่ บุกแล้วผม go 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 go
戦闘配備につきました。
โอเคเราไม่ต้องสร้างท่าเลยผมเรายกพลขึ้นบกได้โอเค เอาเรือ support ก่อนแล้วกันชั่วคราว เย็ดเคพอจะโชคดียกพลขึ้นบกได้ก็ได้เว้ยเนาะ ไอสัตว์
情報確認ですか？
แต่ตอนไม่ได้นี่หน้าหมากว่านี้ไอสัตว์ผมบอกเลย
あまりジロジロ見ないでくださいね。
แหมอย่างเงี้ยได้เหี้ย <laughs> อย่าหน่อยครับผมกำหมัดมาก เก็บบุกไปเลย
ボンジョールノ。出撃するわ。
ตรงนี้ก็บุกตรงนี้ต่อ
絶対忘れないんだから。
เข้าเมืองหลวงไปเลย
あまりジロジロ見ないでくださいね。
เจองานไรตายละ
情報確認ですか？
โอเคแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมรีบ เนี่ยผม ไอ้ cancel non aggressive pact ใกล้จะมาถึงแล้วของเยอรมันอีก12เดือนประมาณ12เดือนนะผมมันน่าจะประกาศวอลกับเราทันทีเลยถ้ามันพร้อมอ่ะพร้อมที่กระทืบเรานะเนี่ย เพราะเราไปผัดเผ็ดไอ้นี่แล้วมันก็จะไอ้นี่ไง ผัดเผ็ดไอ้ ยูโกสลาเวียนะผมมันก็เลยนี่จะเอาแผ่นดินยูโกะแต่ยูโกะบอกไม่ให้มึงไปขอลูกพี่กูแต่มันก็ไม่ขอลูกพี่กูมันเลือกที่จะตีกูเลยไอ้เหี้ยทำนองนั้นเยอรมันแล้วก็จะเอาสโลเนียกูไปให้ได้ทำนองนั้นนะครับผม <laughs> มันเลยเป็นงานหยาบพี่เหี้ยเลย เราเลยต้องรีบมากครับผม
絶対忘れないんだから。突撃！情報確認ですか？
รีบวิ่งไปเอาไอ้นี่เลย เมืองหลวงยึดเมืองหลวงมัน ถ้าจบนี่ก็คือเราจะ prepare เตรียมพร้อมรบกับเยอรมันเลยนะผมแล้วก็จะตัดคลิปเลยนะผมไปติดตามต่อกันในคลิปต่อไป หนานี้หมอดาวตอนตี 5บ้าไปแล้วไอสัตว์
ボンジョールノ。
ตีแค่ตี 2เองเพราะตี 5กูไปแล้วไม่มีใครเลย ไม่มีใครเล่นกับกูเลยฝั่งต่างชาติไม่มี เดี๋ยวเพิ่งนอกเกมครับผมโอเคมาก็โอเคจะมาต่อเลยอิเบเรียแตกโอเคสวยสยามจอยช่างหัวแม่ง <laughs> ใช่ปะ very good เดี๋ยวดัน
戦闘配備につきました。
Fighter ครับผม ไปมาโอช่างหัวแม่ง หักครึ่ง
あまりジロジロ見ないでくださいね。
โอเคเสร็จแล้วตรงนี้ ไปรอตรงนู้นไป
また、行くわ。任せて。
บุกยึดเร็วๆ
撃て！突撃する！
บุกเข้าไป รางรถไฟเท่าไหร่ครับพี่เอ้า5เลยดีละ
絶対忘れないんだから。撃て！また、行くわ。任せて。
บวกกับกูคิดว่ากูคิดถูกแล้วที่เอากองกำลังเสริมมาเพิ่มกองเดียวเอาไม่อยู่จริงๆ มันป้องกันอย่างดีเลย ตุรกีอย่างนี้พวกป้องกันอย่างดีเนี่ย คือเราเล่นสาย Assault อ่ะไม่ได้เล่นสายแทรกซึมนะผมเจอป้อมเข้าไปจบเหสัตว์ Assault เบรกตอนมันไม่ถนัดกับพวกเจอป้อมเรือป้อมปืนกลอะไรพวกนี้ไม่ดีถ้าเล่นสายแทรกซึมจะดีตรงที่ว่าเราสามารถ supply ไม่พูดผิดแทรกซึมได้ แทรกซึมเข้าป้อมต่างๆได้แล้วมันทะลุไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบส่งคนไประเบิดป้อมอ่ะแล้วก็บุกเคยทำนองนั้นแบบ Ghost WarZ Tactics จัดๆอ่ะ
戦 闘配備につきました。情報確認ですか。突撃する。
เดี๋ยวบุกเข้าไป
よろしく。また、行くわ。任せて。撃て！
บุกไปดิพี่
何？
เอาเมืองหลวงมันเร็วๆ คือถามว่าเรายึดเสร็จเราทำอะไรไหม เราไม่ได้ทำอะไรเราก็ปล่อยแม่งทิ้งไว้อย่างนั้นนะเรายึดเสร็จอะ เพราะแม่งเรายังไงก็ต้องให้ เยอรมันมันยึดกับไอ้คอมมิวนิสต์มันยึดไปอยู่ดีอะทุกศึกอะ ถ้าคุมทุกแนวมันก็ไหวไหมมันก็ไหวอะแต่แบบมันจะใช้ manpower เยอะไปแล้วมันจะตึง <laughs> ตึงไม่ว่าเว้ยแต่มันจะแนวหน้ามันจะขาดกำลังเสริมไง เพราะจะคือเทียบกับเอากองทัพทั้งหมดทุ่มไปที่แนวหน้าเลยแล้วก็กันแนวหลังบางส่วนพอไม่ต้องไปกันอาณานิคมอ่ะสบายกว่า ยกเว้นพวกอาณานิคมที่มันสามารถดูแลตนเองไม่ได้ ไม่ได้ต้องยกเว้นอาณานิคมสำคัญเช่นอาณานิคมอินโดกับมาเลเซียครับผมพวกนี้ supply เยอะมากทรัพยากรแบบเยอะบ้านไหม้ไอ้เหี้ยดูดิโอ้โหยาน600เกือบพันสัตว์ ยาน600เกือบ700อ่ะ เย้จบแล้วทางสเตนแล้วก็นู่นนั่นนี่มากมายครับผมสำหรับอาณานิคมที่สำคัญทำตรงนี้นะแต่ช่างหัวมันเรามายึดและจบเลยลาสแอร์ไลน์กันนะผม ยึดแม่งเลยเปิดฉากยึดเลยนี่ แผ่นดินกูแผ่นดินกูไอ้สัส แผ่นดินผมนะแผ่นดินผม กดไม่ได้ โอ้เยี่ยบอย จะเอาตรงไหนล่ะ โหแม่งเอาตรงนี้เหรอ เอาจริง โอ้โหแม่งเอาตุรกีกูไปหมดเลย กูเลยยังเกลียดเลยบัลแกเรีย ฮะ subject เดี๋ยว มึงบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมึง subject โอ้โห เดี๋ยวตัวปัญหาเดี๋ยวไอ้นี่อลิกูเดี๋ยวมาเคลียร์ทีหลังไอ้สัส เดี๋ยวอลิเหี้ยนี่เดี๋ยวกูต้องมาเคลียร์ทีหลัง
ボンジョールノ。
โอเค
あまりジロジロ見ないでくださいね。
เสร็จแล้วครับผมเตรียมตัวปิดคลิป
絶対忘れないんだ。
แต่ก่อนปิดคลิปจัดทัพให้ดูก่อนเป็นคร่าวๆว่าเราจะเอายังไงโหโชคร้ายแม่งได้อะไรเนี่ย Panzer เหรอ ได้แบบโอ้ไม่ใช่ Panzer แบบพี่เนี่ยกากตอน
絶対忘れないんだ。
นั้นแม่งยังดีกว่าเยอะ โอเค จัดใหม่ เตรียมบุกเยอรมันยาวๆครับผม
あまりジロジロ見ないでくださいね。あまりジロジロ見ないでくださいね。
ทุ่มไปที่กองทหารราบทั้งหมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดตำแหน่งพวกยานยนต์ทีหลังครับผม
よろしく。
Special Force เสร็จสิ้นไป Jet Engine เลยเราจะได้เอา fighter ไปบวก
何？
絶対忘れないんだから。
ปรับไปในนี่เหมือนเดิม
ボンジョールノ。
โอเค อย่างนี้ลากแผนไว้ก่อน save ครับผม
あまりジロジロ見ないでくださいね。
ประมาณนี้โอเค รอมันจัดแนวเสร็จครับ โอเคถือว่ารอบนี้เร็วเร็วมากดีจริงๆเลย เกมเร็วคลิปเร็วรอบนี้ครับผม ตื้อตื้อปิดเพลงไปซะไอ้เหี้ยไม่ฟังแล้วครับผม เติมเครื่องบินสักนิดหนึ่ง เติมให้หมดไอ้พวกนี้โอเคเรียบร้อย ร้อยลำร้อยกว่าลำดีดีดี อ่ะสมทบแนวพวกนี้
ボンジョールノ。
เวลไม่อัพเลยนะ ไม่อัพเลยไม่อัพเลย
情報確認ですか？
ช่างแม่งกันไม่เน้นอัพเวลแล้วตอนนี้เน้นบุกยึดอย่างเดียวให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และทำได้นะ โอเคตอนนี้เราก็ไม่มีสงครามผมสงบศึกเย้ ที่เหลือก็คือ prepare for war เดี๋ยวจะได้มีสงครามใหญ่ศึกใหญ่นี่คือศึกล้างบางบัลแกเรียนะผมอริเรา <laughs> มันหักหลังเราอะนะ <laughs> เล่นไม่ซื่อนะผม เรียกว่าหักหลังดูมันทำเลยผัดเผ็ดรสชาติหมาเลยมันทหารมันตีเหรอแค่ช่วยตีจึงเดียวไอ้เหี้ยที่เหลือกูตีไอ้สัตว์ แล้วมันปัญหาของไอ้ตุรกีเอ็มพายหรือที่มันผัดเผ็ดมันนะคือเดี๋ยวมันจะมีโฟกัสตีชาวบ้านเขาอะ ชาติหมาตรงนี้แหละโฟกัสตีชาวบ้านเขามันจะเหี้ยมากเลย ตอนนี้ก็จะมี2จออักษากับเอนติตี้อะไรพวกนี้ไง ส่วนใหญ่ทำไปก็ไม่ได้กรุงโรมกูคืนมาหรอกกูต้องยึดอย่างเดียวเท่านั้นแหละกรุงโรมกูถึงจะมีไอ้เหี้ย <laughs> อ่ะอันนี้รอบสุดท้ายพ่องเว็บ5 5แล้วก็6 7นะผม5ก็เป็น3แล้วก็6แล้วก็7โอเค อ่ะ7ไปอีก2อีก2ก็เป็น8นะต้อง8ต้องปั๊มมา8กองครับผมกอง1กอง1กองเผื่อไว้ครับผมเป็นกองหนุนทัพเสริม โอเคก็ประมาณนี้นะการจัดแนวเรา ค่อนข้าง full scale war พอสมควรนะหลังๆคือเราจะมา war แบบสเกลเล็กไม่ได้แล้วคือสเกลกลางไม่ได้ต้อง full scale war เท่านั้นนะผม เพราะเยอรมันมันโหดมากทหารมันอย่างเงี้ยดู เดี๋ยวผมให้ดูก่อนจากคลิปปิดคลิปกันไป <laughs> คือดูมันบุกเดี๋ยวเหี้ยบุกถึงมิดละ ตอนนี้มอสโกยังไม่ถึงก็จริงแต่ว่ากูดูทรงถ้า <laughs> ใกล้แตกแล้วมอสโกกับสตาลินกราดเนี่ยไม่เริ่มไม่เหลือแล้ว <laughs> เหี้ยเอาไม่อยู่จัดๆอ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันต่อใน part ติดตามต่อแล้วเจอกันใน part หน้าครับผมเดี๋ยว part นี้ผมต้อง save ก่อนแล้วกันเล่นต่อทำเล่นต่อแล้วทำ part ต่อไม่ได้เพราะเสียเวลามานานมากกับหลายๆ save ที่ผ่านมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเฉลยท้ายคลิปเลยแล้วกันนะผมก็ ไอ้ทำไมผมถึงเล่นเกมเร็วแล้วก็อัดคลิปเร็วขนาดนี้ก็คือ 1 กูเล่นมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วผมแล้วก็แตกประมาณ 3 รอบ แตกในที่นี้คืออะไรคือไม่ได้แตกผมไม่ได้เมืองหลวงแตกนะแต่ fail ผมเล่น fail คือรอบแรกผมไม่ได้ทันตั้งตัวกับเยอรมันเพราะผมไม่ได้เล่น save นี้นานแล้วลืมโอเคผมเลยได้ war กับเยอรมันแล้วก็กันไม่อยู่นะผมเรียกว่ากันไม่อยู่คือเกณฑ์ทหารมากันไม่ทันนะผมเพราะมัวแต่ทะเลถลายกับการนั่งฟาร์มของอย่างเมามันแล้วลืมดูแนวครับผม พอมันจัด war พอมัน declare war บางทีเราแตกเลยครับผมแต่ก็ ไม่ได้แตกเยอะขนาดนั้นที่จริงมันกู้ได้แต่มันเสียเวลานานมากผมเลยไม่เลือกที่จะไม่ทำอย่างที่สองรอบสองคือผมพลาดตรงที่ว่า ยังไงดีอะ ผมเสียเวลากับ อย่าเรียกว่าเสียเวลาผม ยกพลขึ้นบก เซาท์แอฟริกาไม่ได้เพราะมันเอาทหารมากันแล้วมาอยู่ตรงป้อมคอตตันฟอร์ดพอดีก็คือป้อมชายฝั่งพอดีแล้วเรือผมก็ไม่สามารถ support ทหารราบให้ยกพลขึ้นบกได้แล้วทหารที่ยกพลขึ้นบกขึ้นมาโดนปืนใหญ่ยิงถล่มเละตายหาทั้งลำครับผมโอเคทำนองนั้นแหละ <laughs> สามรอบสามรอบสามรอบสองที่จริงไม่ใช่อันนี้อันนี้รอบสามล่าสุดรอบสองผมว่าน่าจะ อ๋อรอบสองผมไม่นี่ war กับเยอรมันเหมือนกันครับผมแต่ไม่ คือ fail นึกว่ากันไม่นึกว่ากองกำลังจะกันอยู่เสือกกันไม่อยู่ทำนองนั้น ก็เลยเกณฑ์มาทหารมาแต่เกณฑ์ไม่ทันอยู่ดีนะผมก็คือขี้เกียจมานั่งแก้เกมผมก็เลยโหลด save ใหม่เลยทำนองนั้นไอ้3รอบที่ fail มันนั่นก็คือ3ชั่วโมงที่ผมเสียผมขี้เกียจอย่างแรกผมขี้เกียจมานั่งแก้เกมให้คุณผู้ชมดูคือแก้เกมอะผมเอาไว้ทำไลฟ์สดไม่ก็แบบเอาจริงๆผมเอาไว้เล่นเอาไว้เวลาเล่นคนเดียวหรือเล่นพวก Iron Man mode เนี่ยผมค่อยแก้เกมครับผมหรือเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยผมต้องแก้ผมไม่อยากให้ save ผมเพื่อนผมเสียอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอย่างแต่เวลาเล่นคนเดียวผมถ้าเล่น fail ปุ๊บผมโหลด save ใหม่ง่ายกว่านะผมโหลด save ล่าสุดไอ้พวกนี้ง่ายกว่าแล้วก็โชคดีที่ผมทุกครั้งที่อัดคลิปหรือ live stream ผมจะไม่เล่น Iron Man mode อะไรทำนองนั้นนะผม บวกกับคอมไม่แรงพอที่เล่น Iron Man mode เพราะ Iron Man mode มัน save ไม่ได้พอมัน save ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าต้องรีบปิดเกมเร็วไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้มัน เอาชัวร์ที่สุดเพื่อชนะฝั่ง AI ฝั่งตรงข้ามซึ่งแน่นอนมันทำยากมากแต่ส่วนใหญ่มันก็ใช้เวลานานนะผมพอใช้เวลานานพวกบอท AI ในเกมที่แม่งสแปมจนกระตุกเว้ย ใน Iron Man Mode ผมจะเล่นแบบโคตร FPS low เลยครับผมแบบหนักมากผมก็เอาชัวร์แบบสู้กันแบบเอาชัวร์แบบ full scale war แต่เริ่มเกมเลยส่วนใหญ่นะโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นเล่นแบบปกติหรืออัดคลิปเนี่ยผมจะไม่ อัดไม่เปิด Iron Man Mode แล้วกันนะผมทำนองนั้นโอเคก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่ชอบทำแบบนี้นะครับผมโอเค เอาเป็นว่า good luck and good night ผมเจอกันใน คลิปต่อไปครับผม Good luck and good night.
暗く寒い部屋で震えてる夜、何度繰り返して痛みさえ忘れそうで、細く開いた隙間の中、盗み見るような満月、傷だらけの指を伸ばし、あの月をつかめたら他に何もいらないかも。闇にささやく。